สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี กิตตินันทั่วทุกคนนะครับผมสวัสดี เอฟ ซี บ่าวเอทุกคนนะครับ เอาพี่น้องมื้อนี้พามาเยี่ยมชมตลาดนัด โคกระบือตลาดนัดโคกระบือสมเด็จนะครับผมมีทุกเสาร์วันอาทิตย์นะครับพี่น้อง ผู้ใดสนใจเข้ามาจับจ่ายซื้อขายนะครับผมตลาดมีทุกเสาร์วันอาทิตย์เด้อพี่น้องเด้อเบิ่งบรรยากาศนะครับผม คนเข้าหลายนะครับมื้อนี้คนเลี้ยงเข้าหลายนะครับมันมาหาซื้องัวไปเลี้ยงนะครับพี่น้อง เอา บ่หลายยายห่างครับขอมาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อพี่น้องเด้อพาเบิ่งตัวแรกแห่งมันนะครับผม เอาไอ้เราลูกอยู่นะครับผมห้องไรไม่ได้ สี่หมื่นหกทองบ่ครับ
บ่ทันประกันม่านครับเพิ่งจะผสมครับ
เพิ่งผสมเนาะครับผม เอา มีหลอดไว้ เอาไอ้เรามีหลอดให้นะครับผม
พ่อจอนนี่ครับ
ผสม วันนี้นะครับผมผสมวันที่สิบเอ็ด ธันวาหน่อยเนาะ
ครับผม
ง้อหัวตะผสมนะครับพี่น้องไอ้บ่ทันไอ้เราบ่ทันตรวจท้องตรวจท้องบ่ทัน
ตรวจท้องว่าท่านได้ครับ
ตรวจท้องบ่ทันได้เนาะไอ้เนาะ ลูกใดในท้องไอ้
ลูกที่สองครับ
ลูกตัวที่สองในท้อง ไอ้มากตัวครับมื้อนี้
ได้มาสองตัวตัวหนึ่งขายแล้ว
อ๋อคมนั่นขายแล้วนะครับผมเอาฝากเบอร์ติดต่อเนี่ยแค่แค่มีพี่น้องมันอยากได้นำนะครับผม
ศูนย์แปดห้าครับ
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์สี่หกครับ
ศูนย์สี่หก
ห้าหกศูนย์ห้า
ห้าหกศูนย์ห้าไอครับ
ไอ้เปียกครับ
ไอเปียกนะครับผมอ๋อพี่น้องผู้ใดสนใจงัวแบบนี้นะครับเบียดสูงประมาณเกือบร้อยห้าสิบนะครับพี่น้องตีราคาเกือบโค้งหน่อยเนาะ ราคาเบียดโค้งเลยเนาะ เอาพี่น้องผู้ใดสนใจจริงๆนะครับหรือว่าอยากให้ไอเราหาให้นะครับผม ติดต่อไอเรามาได้นะครับผมเบอร์ขอไว้ให้ได้พี่น้องเด้อ ครับไว้ขอบคุณหลายครับมันๆนะครับ ถ้าเบิ่งทางนี้นะครับพี่น้อง ทางนี้จะเป็นสายงัวผูสายพอพันหลายนะครับผมเอางัวผูเหลียดพี่น้องคือจะหูจักอยู่นะครับผม ถ้ามาถามพอเรานะครับจับข้ออยู่นี่นะครับ
สองหมื่นบ่ได้
ห้องไรมันได้พ่อ ห้องไรมันได้ครับ
เท่าแปดครับ
สองหมื่นแปดพันนะครับผมเอางัวสาวหน่อยนะครับพี่น้อง ยังมัดข้ออยู่เนาะพ่อเนาะ
ฮะ
มัดข้ออยู่เนาะ พ่อไม้ตัวครับ
สามครับ
สามตัวแม่ลูกไรมันได้พ่อ
เนี่ยครับเท่าเท่าวางได้หรอ
แม่ลูกไรมันได้พ่อ
เดียวสี่สิบ
สี่สิบเจ็ดห้าร้อยลูกตัวผู้เนาะพ่อเนาะลูกมีฟังพุ่นนะครับพี่น้อง เอา ปล่อยเบอร์ติดต่อครับ เอาพ่อเราจำเบอร์ไว้นะครับพี่น้องผู้ใดสนใจจังเขามาชมในตลาดเอานะครับผมขอบคุณหลายๆเด้อพ่อมันมันนะครับผม พาเขามาทางนี้นะครับพี่น้อง งัวกับเขาหลายคนกับเขาหลายนะครับพี่น้องย่างสวนกันไวๆนะครับผมเอา เอาเบิ่งเมียสาวใหม่แล้วนะครับผมห้องไรไม่ไร
สี่หมื่นครับ
ห้องสี่หมื่นถ้วนนะครับหัวโล้นไว้
ล้วนโดยกำเนิดเลยครับ
โล้นธรรมชาติเลยบ่เอาหัวโล้นธรรมชาตินะครับไว้แล้วว่า ประมาณปีน้อยๆน้อยเนาะ
แม่นครับ
เอา งวประมาณปีน้อยๆนะครับพี่น้องเอามาตัวไอ้มือนี่
มาตัวเดียวครับ
มาตัวเดียวนะครับผมโอ้จับบดดีนะครับ หูบดดีนะครับพี่น้อง งัวสดๆอยู่นะครับเดี๋ยวพาไปขอเบอร์เอาไว้แล้วนะครับไอ้เบอร์ติดต่อไว้ แม่นครับ ศูนย์หกสอง
ศูนย์เจ็ดเจ็ด
หนึ่งศูนย์เจ็ดเจ็ด
ศูนย์ห้าหก
ศูนย์ห้าหกไอ้ยังครับ
เสกครับ
ไอ้
เสกครับ
ไอ้เสกนะครับผมเอาผู้ใดสนใจติดต่อไอ้เรามานะครับผมมันๆนะครับไอ้ขอบคุณครับ พาพี่น้องเขามากลางตลาดทางนี้นะครับผม อันนี้เพิ่นซื้อขายกันไปแล้วนะครับมี เมจิกประทับตาไว้นะครับผม เอา พามาเบิ่งยักษ์ใหญ่ทางนี้นะครับคนหุ่มกันหลายๆนะครับพี่น้องอ๋อ เขาเยี่ยมชมบรรยากาศเบิ่งนะครับ
สีไว้คือกันตัวนี้ก็ท้องสีไว้คือกัน
ห้องไรมาไหนพ่อ
เจ็ดหมื่นเก้าครับ
เจ็ดหมื่นเก้าท่องบ่
ท้องสีไว้
ท้องสีไว้ประกันท้องพอแล้วว่า
ประกันท้องครับประกันตามนี้ตรวจท้องเรียบร้อย
อ๋อ
ตรวจท้องแล้วเรียบร้อย
บ่ต้องย่านดอกเบี้ยมันจับเข้าอยู่นะครับผมโอ้เป็นงัวใหญ่ที่ สูง เกือบร้อยเจ็ดสิบนะครับพี่น้องเอา ผสมวันที่ยี่สิบเอ็ดมิถุนายนกำหนดคลอดสามสิบเอ็ด มีนานะครับเอาก่อนสงกรานต์นะครับผม งามครับนะครับพี่น้อง บ่มีตำหนินะครับ สี่ใบศูนย์เก้าหกนะครับผม
หลุดเลยนะ
ครับครับ
เอาประตูประตอน
เอาพ่อ
แปดปี
โอ้ ถ่ายไก่บ่ได้นะครับ
สองแม่นบ่
เดี๋ยว ถ้าขอเบอร์ก็พอแล้วนะครับผม
พ่อไข่รุดเจ็ดก็บ่ได้ต่อหลายได้ต่อหาหกพันนึงน่ะ
ได้ได้ตั้งแต่ท่านได้ออกจากบ้าน
เอา พอเราอยากกล้าตัวงัวอยู่นะครับผม
มาสิเว้าให้
แพงแล้วบอกกระดิ่งเนี่ย
แม่ท้องจ้า
บ่เอาแล้วบอกกระดิ่ง
มีเบอร์ติดต่อไว้ยัง
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
เจ็ดเก้าเจ็ด
เจ็ดเก้าเจ็ด
ห้าเก้าสามเก้า
ห้าเก้าสามเก้ามาดามของงัวนะครับผมเอาขอบคุณอะไรครับพี่
จ้า สูงร้อยห้าห้าจ้าทองสี่ไว้หก
เอา พี่น้องงัวใหญ่พี่น้องเขาก็ยันนะครับผมเอา ฟ้าแตกมาทางนี้เล็กน้อยนะครับผม
เก้ากับบ่เลี้ยงเขาสามปี
ห้องไรมันไหนครับ
ได้อะ
นี่ไหมพ่อ
ตัวนี้บ่
สาวแม่สาว
เอาไปทั้งคนนะมันเพียนเพียนตัวนี้
ไล่มาไหนพ่อ
สามหมื่นกว่า
สามเท่าไรครับ
สามหมื่นสาม
สามหมื่นสามพันนะครับผมเอา เมียสาวผู้ใดอยากได้เมียสาวก็พอแล้วนะครับห้องสามหมื่นสามพันนะครับผม พ่อมีเบอร์ติดต่อป่ะครับ เบอร์ใดพ่อ
ศูนย์แปด ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
หกห้าเก้า
หกห้าเก้า
สี่ศูนย์สองสอง
สี่ศูนย์สองสองพ่อยังครับ พ่อหำนะครับผม เอาขอมากลางตลาดจังหน่อยพี่น้องย่างเหยียบตีนกันนะครับคนหลายคักนะครับพี่น้องเอาบรรยากาศคือเกินกันนะครับผมโอ้เราอยากจะย่างไปทางไหนก่อนนะครับพี่น้อง
คนจากงัวจ้าลายให้
ลายไปไหนละแม่นี่
ห้าสิบเก้าจ้า
ห้าหมื่นเก้าพันแม่ท้องไหมครับ
บ่ท่านได้ท้องจ้า
บ่ทันได้ท้องนะครับแม่สูงประมาณร้อยสี่สิบน้อยๆนะครับพี่น้องลูกตัวผู้นะครับผม ห้าหมื่นเก้าพันแม่เราเปิดไว้นะครับแม่แม่ตัวครับ
ได้มาครบนี่แหละจ้าแม่ลูกนี่แหละ
แม่ลูกฝากเบอร์ติดต่อได้แม่
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
สี่สามหก
สี่สามหก
แปดหนึ่งห้าหกจ้าแม่จ๋าหมู่เก้า
แปดหนึ่งห้าหก เอา
จ้า
ติดต่อแม่เรามานะครับผู้ใดอยากได้นะครับผม
จ้า
เจ้าบ้านน้องพ่น
พาเบิ่งแม่ลูกงามๆนะครับพี่น้อง ห้องไรมันน้อยๆ
จากนี้ครับปั่นของเพิ่น
เอาบ่เห็นเจ้าของนะครับผม ง่วงงามๆบ่เห็นเจ้าของนะครับ น่าจะเป็นง่วงไม่อ้วนน้ำมันนะครับผมเคยทายแล้วนะครับง่วงตัวนี้ ก็น่าจะห้องอยู่เจ็ดหมื่นเจ็ดพันนะครับง่วงตัวนี้เอา ไปพี่น้องพาเขาตังกลางตลาดจักหน่อยนะครับโอ้
ผมผมลูกถือของ
คนแน่นคักนะครับ ห้องไรมันเนี่ยพ่อ
ห้องหกหมื่นพัน
หกหมื่นหนึ่งพันนะครับผมเมียซึ่งไปครับ
เนี่ยบ่ท่านเครื่องเขาก็
เมียบ่ทันซึ่ง
ก็ขึ้นมือขึ้น
ลูกเป็นตัวเมียนะครับพี่น้องโอ้ลูกดังดีนะครับ ลูกเป็นตัวหนังดีนะครับลูกตัวที่สามแล้วหัวเนาะยางน้ำอยู่นี่เนาะ
ลูก
พ่อให้เบอร์ติดต่อบ่
มีครับ
เบอร์ใดครับ
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
เจ็ดสี่เจ็ด
เจ็ดสี่เจ็ด
แปดสามห้าห้า
แปดสามห้าห้าพ่อยังครับ
พอไม่ครับ
พ่อไม่นะครับผมเอาผู้ใดสนใจยังติดต่อพ่อเรามานะครับผมขอบคุณหลายพ่อมันมันนะครับผม โอ้พี่น้องง้อเนียนครับนะครับผม เราจะย่างไปทางไหนก่อนนะครับพี่น้องเอา ไปย่างเอาครับพี่น้อง ผู้ใดเขามาเยี่ยมชมก็สวมแมสสวมหน้ากากเด้อพี่น้องเด้อเจลแอลเจลแอลกอฮอล์ล้างมืออยู่ข้างหน้านะครับผมรักษา ตามกฎเพิ่นนำนะครับผม เอา พาเบิ่งจุ่มของงามของพ่อเรานะครับผม เอาพ่อเราจูงไปแล้วนะครับผมน่าจะซื้อขายกันแล้วนะครับผม ซื้อขายกันไปแล้วนะครับ เอาผู้ใดว่าหางัวไทยเองสินะครับผม ไล่มาไหนแล้วพ่อ ไล่มาไหนครับ
เศร้าหกห้าร้อยครับซื้อ
สองหมื่นหกพันห้าร้อยซื้อเพิ่นบ่ เอาพ่อเราซื้อเพิ่นมานะครับผมผู้ใดให้กำไรพ่อเราก็ติดต่อพ่อเรามานะครับม่านบ่พ่อนี่
ผมก็บ่รู้
น่าจะม่านแล้วงัวไทยแต่ก่อนมันบ่อันนี้เนาะ เอาขอบคุณหลายครับพ่อมันมันนะครับ พ่อเราซื้อมาเศร้าหกห้าร้อยว่าซั่น เอาเบิ่งของงามทางนี้ เมียสาวนะครับห้องไรไหนพ่อ
นะ
ห้องไรไปไหนครับ
ตัวนี้ห้องหกสิบห้าครับ
หกหมื่นห้าพัน
ครับห้อง
มาตัวพ่อ
ฮะมามาสามตัว
ขายไปแล้วบ่
ยังมาทางหาจากตัวเจ้าตัวนี้หาสิบสอง
ตัวนี้ห้าหมื่นสองนะครับ
ครับหัวปีกวัว
ตัวใดอีกพ่อ
ฮะ
ตัวใดอีก
พูนตัวหนึ่ง
นี่น้อยๆนะบ่
สามสิบสามสิบสามนั่นตัวนั้นตัวแดงพุ่น
สามหมื่นสามตัวเลี้ยงหน่อยนะครับพี่น้องเอา
ครับ
ผู้ใดสนใจ ราคานี่นะครับเนื้อหนังดีๆนะครับคอยเบอร์ติดต่อบ่
ครับคุยได้ครับ ฮะ
เบอร์ติดต่อที่พี่น้องเขาอยากได้นำ
ครับ ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
เจ็ดเก้าห้า
เจ็ดเก้าห้า
ศูนย์ศูนย์สามหนึ่ง
ศูนย์ศูนย์สามหนึ่งพ่อหยังครับ
พ่อสำรองเสียยศเกิดบ้านหลักเหลี่ยม
พ่อสำรอง เอาบัตรหลักเหลี่ยมน้ำมนต์นะครับพี่น้อง
ครับคุยต่อได้นะครับ
เอาขอคุยอะไรครับพ่อมันมันเด้อครับผม
ซื้อนี่ได้บ้างหันเนาะ
เอาพาเบิ่งทางนี้นะครับเจ้าของเพิ่นน่าจะอยู่ทางพุ่นนะครับพี่น้องก็พยายามทำให้อยู่นะครับผมทางคนวันนี้แม่ลูกนี่แน่นะครับผมเดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ่งทางนี้นะครับห้องไรมันได้แล้วพ่อไรมันได้
หกเก้าหกเก้า
หกสิบเก้าอ๋อเมียลูกเมียสดดีนะครับพี่น้องเมียน่าจะลูกแรกนะครับ
ลูกเดียวลูกเดียว
แต่ว่าบ่บดนะครับ
เมียพร้อมผสม
เมียพร้อมผสมเลยลูกได้ประมาณห้าเดือนได้
ลูกกับประมาณนี้ละ
ห้าเดือนแล้วเนาะ
สามสี่เดือนนี่ละ
ไอ้มาตัวครับ
นี่แล้วนี่แล้วนี่นี่แล้ว
แม่นเบิดเลยเบื้องนี่ของไอ้เรานะครับ
โคมโคมซุ่มนั่นจังหาหมื่นหานั่นโคมมาหาหมื่นหาลูกเดือก
เมียลูกคมหาหมื่นห้าคมนั่นก็หาหมื่นห้าไว้
อ่า แมนแมน
ลูกเชือกเบิดนะครับผม
นี่ถือก็มูโคมผลสองแปดห้านั่นอ่า
เอา
นั่น
พาพาเบิ่งเลือดลอยนะครับพี่น้อง
อ่างัวกระเป๋างัวกระเป๋า
ผู้ใดอยากได้เลือดลอยนะครับผมเอาเลือดลอยนะครับเลือดลอยของแท้นะครับพี่น้องสูงประมาณร้อยสิบกว่านะครับผมเอาเดี๋ยวไปขอเบอร์ก็เบื่อเรานะครับไปฝากเบอร์ติดต่อนะครับ
ศูนย์แปดแปด
ศูนย์แปดแปด
ห้าหนึ่งสี่หนึ่ง
ห้าหนึ่งสี่หนึ่ง
สามเจ็ดเก้า
สามเจ็ดเก้าพี่ยังครับ
ย่าจ้ะ
พี่ย่านะครับผมเอาผู้ใดสนใจติดต่อพี่เรามานะครับผมว่ามาทางสารคามบ่เนาะพี่
แม่น แม่นจ้ะ สารคาม
เอา
อำเภอชื่นชมนั่นล่ะ
ว่างาม ว่างามทางชื่นชมนะครับผมขอบคุณหลายครับพี่มันมันครับเอาคนก็หลายงัวก็หลายพี่น้องอย่าเหยียบตีนกันเด้อนะครับผมเอาเมียลูกหลายปานใดพ่อ
อยากได้หกสิบเอ็ดครับ
หกสิบเอ็ดลูกตัวเมียตัวผู้ครับ
ลูกตัวผู้ครับ
ลูกมันตัวใดนี่พ่อนี่บอกบักแดงนี่บอก
แม่ครับแก
หกหมื่นหนึ่งพันนะครับเมียสูงประมาณร้อยสามสิบน้อยๆนะครับพี่น้อง
แม่สูงร้อยสี่สิบ
เอา เอาขวดแล้วว่าร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์เราวัดแล้วอ๋อ
วัดเหรอครับ
ร้อยสี่สิบบวกนะครับผมมากตัวพ่อ
ร้อยสี่ มาสองตัว
สองโคมอันนี้ก็โคมลูกผูกันบ่
แม่น
อันนี้ไรมันเลยครับ
หกสิบสาม
หกหมื่นสามพันเอ๋อราคาก็บ่แตกต่างกันนะครับพี่น้องเรียกเอาอยากได้แดงหรืออยากได้มุมนะครับผมเดี๋ยวพามาขอเบอร์ก็พอแล้วนะครับฝากเบอร์ติดต่อหน่อยพ่อ
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
สองสามเจ็ดแปด
สองสามเจ็ดแปด
หนึ่งสี่ห้า
หนึ่งสี่ห้าพ่อยังครับ
ไว้ครับไว้ไว้
โอ้ไว้นะครับผมเอาผู้ใดสนใจยังติดต่อพ่อเรามานะครับผมขอบคุณหลายพ่อมันมันนะครับ
ครับครับ
พาเบิ่งของงามทางนี้นะครับพี่น้อง ห้องไรมันได้แล้วพ่อ
สร้างหลายเด้อ
ห้องไรมันได้ครับ
สิบหนึ่งครับ
แสนหนึ่ง
ครับ
เอาห้องบ่พ่อ
บ่ครับบ่เนี่ยเสื่องอยู่
เอา งัวสาวนะครับเพิ่น
ว่าปีปีสิบเดือน
งัวสาวเพิ่นห้องแสนหนึ่งลูกพ่อใดนี่พ่อ
อะไรครับ
ลูกตัวใดครับ
เฮ้ยผู้อ้อผู้ คน จากพอมันบัด
ลูก ลูกน้ำบ้านเฮาก็ซื้อมากันเนาะ
ไปซื้อกระแรงอยู่
เอา
บักอีหยังล่ะพอมัน
ห้องไว้แสนก็ พ่อให้เบอร์ติดต่อบ่ครับ
มีอยู่ครับ
เบอร์ใดพ่อ
ศูนย์เก้าแปดสองสี่
ศูนย์เก้าแปดสองสี่
เจ็ด
เจ็ด
หกสองสอง
หกสองสองพ่อยังครับ
พอวีครับ
พ่อวีนะครับผมเนาะผู้ใดสนใจจึงติดต่อติดต่อพ่อเรามานะครับผม
ครับ
ขอบคุณหลายๆพ่อมันมันนะครับ เอาพามาชมทางนี้นะครับพี่น้อง ห้องแรมแน่ สามหมื่นเก้าพันบาทนะครับงัวสาวนะครับผม
สี่ขายจังหวัด สี่ขายจังหวัด
ผู้ใดอยากได้งัวสาวมันไหวเรานะครับผม หนังดีนะครับผม เป็นตัวหนังดีนะครับพี่น้อง คนชิงคนลุกมันหนาวเนาะ มันหนาวซื้อนะครับพี่น้องเอา เดี๋ยวพ่อไปขอเบอร์ก็ไหวเรานะครับผม ฝากเบอร์ติดต่อเนี่ย
ศูนย์หกหนึ่งครับ
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้า
หกสองเก้าศูนย์ครับ
หกสองเก้าศูนย์บ่เอา ว่างามทางบ้านเกียร์เปียนะครับพี่น้องขอบคุณหลายเลยครับมันมานะครับผม โอ้ยทั้งคนทั้งงัวนะครับพี่น้องเอาเต็มตลาดนะครับนัดนี้ คนเสือเขาไร้นะครับ มันแน่นนะครับพี่น้องทางเหนียวผ้าเบียงหาทางออกนะครับผม แน่นครับนะครับพี่น้อง พยายามพาไปเบิ่งนะครับผม พี่น้อง ลงกว้างออกเล็กน้อยนะครับผม ห้องไรมันได้พ่อ ห้องไรมันได้ครับ
ห้องหาสิบเก้า
ห้าหมื่นเก้าพันห้องบ่ครับ ห้องบ่
ห้องอยู่
ห้องพ่อใดพ่อ
ต้องตัวสองเดือนกว่า
โอ้ยย้อนย้อนเสียงนะครับพี่น้อง เอามาทางนี้ย้อนเสียงแล้วนะครับเอา มาชมทางเหนียวนะครับผม ใหญ่นะครับผม สูงประมาณ เกือบร้อยหกสิบนะครับงัวตัวนี้ เอาพ่อฝากเบอร์นะครับ ฝากเบอร์ติดต่อเนี่ยที่พี่น้องเขาอยากได้นำมีเบอร์บ่
บ่มีเบอร์ไหม
เอาพ่อเราบ่มีเบอร์พ่อมาบ้านใดพ่อ
มาแต่ บ่ได้ฝากกันหอยเม็ดหอยเม็ดพุ่น
เอาพ่อเรามาทางห้วยเม็กนะครับผมเอา ไปสนใจจึงเขามาเยี่ยมชมในตลาดแล้วพ่อเราเอานะครับผมขอบคุณหลายพ่อมันๆนะครับ โอ้แน่นครับนะครับพี่น้อง ง้อก็หลายคนก็หลายนะครับผม ห้องไรวันนี้พ่อ ห้องห้องไรวันนี้ครับ
ห้องมันเจ็ดพัน
สองหมื่นเจ็ดบ่พ่อ
สาม
สามหมื่นเจ็ดพันนะครับแม่นครับ
ตัวนี้บ่ โอ้ยอันนั้นเก้าสาม
อ๋อสองหมื่นสามพันเอาผู้ใดมักงัวเจ้าเลี้ยงสินะครับผม อยากได้งัวเจ้าเลี้ยงสิไปเลี้ยงนะครับ
สี่พันเจ็ดเหลือสี่พัน
พอเราอยากอยู่นะครับเดี๋ยวพาไปเบิ่งทางก่อนนะครับผม เดี๋ยวขอเบอร์ให้นะครับพี่น้อง ทางเทียบมันอยากซื้อขายต่อรองกันอยู่นะครับผม เอาพาเบิ่งสาวงามอีกตัวหนึ่งนะครับ ห้องไรมันไหนพ่อ
ห้องสี่ผาครับ
สี่หมื่นหาเอาหมองขายมีอยู่นะครับพี่น้องมาต่อรองเพิ่นเอานะครับผม
ขายก็มีอยู่ครับ
ห้องสี่หมื่นหายืนเฉิดยืนงามดีนะครับผม หน้าสวยนะครับ งัวสาวเนาะพ่อเนาะ
ครับครับ
บ่ทันผสมเนาะ
สาวง้อปีเอ้
สี่หมื่นห้าพัน
สองเดือน
พ่อฝากเบอร์นะครับ
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
หนึ่งเก้าแปด
หนึ่งเก้าแปด
เจ็ดห้าสี่เจ็ด
เจ็ดห้าสี่เจ็ดพ่อยังครับ
พอละครับ
พอละนะครับผมเอาขอบคุณหลายๆด้วยพ่อ มันมันครับผม เอา มาเบิ่งทางนี้นะครับ บ่ค่อยเห็นเจ้าของเล่าแล้วนะครับผม เอา มาเบิ่งของงามนะครับผม คนหุ่มเป็นเกือบเศร้าคนนะครับผม โอ้งามคักนะครับผม ห้องไรมันได้ แม่นครับ เราเราห้องไรมันเลย
ซื้อกันแล้ว
ซื้อขายกันแล้วไอ้ซื้อได้บัตร
ซื้อแปดหมื่นกว่า
ซื้อแปดหมื่นกว่านะครับผมอ๋อลูกพ่อได้ไอ้เพิ่นว่า ลูกซีไว้โอ้พ่อซื้อพ่อขายนะครับพี่น้องอ๋อซื้อจักหน่อยนะครับผม หาลองมองเป็นแสนนะครับพี่น้องอ๋อไอ้เราซื้อได้แปดหมื่นน้อยๆนะครับผม พ่อซื้อพ่อขายกันนะครับผมสูง เกือบร้อยห้าสิบนะครับเขาเฮ็ดเรียบร้อยนะครับผม ของงามในตลาดจังซี่ก็มีนะครับผม ผู้ใดว่าของงามบ่มีนะครับผม